สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับกับเสี่ยบิ๊กรถบ้านสก้าวเจริญยนต์นะครับผมวันนี้ อ่ะวันนี้พามาดูรถสวย รถสวยรถหล่อ นี่ครับ เป็น All New สองพันห้า นะครับเป็น Highlander ตัวสูงนะครับผมเป็นปี สองพันสิบสาม นะครับ สวยจริงๆครับลำนี้สุดยอดเลยใครเห็นนี่ เนียนตาเลยครับนี่ อ่ะเดี๋ยวดูรอบคันก่อนเลยครับ ลำนี้ลูกค้าเพิ่งเอามาขายเมื่อเช้านะครับนี่ เอามาขายเมื่อเช้า สวยมากครับเดิมสนิทเลย น็อตไม่เคยขยับสักตัวเลยครับนี่ ไปดูรอบคันก่อนเลยครับ อืม หล่อจริงๆครับเดิมๆเลยครับ ที่สำคัญลูกค้านัดดูตัวด้วยนะนี่วันนี้ ก็คือซื้อเข้าเมื่อเช้า แล้วก็โทรบอกลูกค้าที่เขากำลังหารุ่นนี้อยู่ครับนี่ก็คือเขาก็จะมาดูตัววันนี้ด้วยนี่ทีมสาขาอำเภอประโคนชัยครับนี่ นี่ครับผม เป็นสีขาวมุกด้วยครับนี่ สีขาวมุกสวยๆเลย ยังไม่ได้ล้างนะครับนี่เอามาจากลูกค้าก็ขับมาเลยครับนี่เราให้ลูกค้ามาดู รถสวยไม่ต้องล้างเยอะครับ อ่ะต่อไปดูภายในกันต่อเลย นี่ครับ ภายใน ยอดเลย เบาะหนังครับ นี่เป็นตัวท็อปสุดนะครับนี่ ปุ่มฟังก์ชันครับ จอมีครับผม เพดานครับไม่มีช้ำครับผมนี่ สวยเนียนกิ๊บเลย นี่ถุงยังเหลืออยู่ครับนี่ ดูครับเบาะหนังครับ สวยมากเลยพี่น้อง นี่ครับ เป็นเกียร์ออโต้นะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ
Okay.
เบาะไฟฟ้านะจ๊ะพี่น้องดูเอาแล้วครับผม สวยงามตามท้องเรื่อง ยังไม่ได้ดูดฝุ่นนะครับนี่ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ทำภายในเลยนะครับนี่ ก็คือผมบอกแล้วว่าซื้อจากลูกค้ามาก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย นี่ครับผม จุกไฟฟ้า ดูน็อตครับมีขยับไหม ไม่มีนะครับ นี่ครับ สวยจริงๆครับลำนี้ สภาพนางฟ้าเลยสภาพป้ายแดงเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปดู เบาะหลังกันบ้างครับ นี่ เป็นไงครับพี่น้อง สวยจริงๆครับ ผมเห็นยังชอบเลยครับนี่ ที่นอนที่บ้านนิ่มยังสู้คันนี้ไม่ได้เลยครับ <laughs> นิ่มมากจะบอกให้ครับนี่ เบาะหนังไม่มียุบไม่มีพองครับไม่มีขาดด้วย นี่ครับ สุดยอดเลยคันนี้ นี่ครับภายในก็มีประมาณนี้นะครับเป็นเบาะสีน้ำตาลนะครับเบาะหนัง คอนโซลเป็นสีดำนะครับตัดด้วยสีบรอนซ์นะครับบรอนซ์เงินนะครับผม นี่ประตูนะครับ นี่ครับดูประตูครับผม เนียนไม่เนียนครับ คุณภาพล้วนๆครับ คุณภาพล้วนๆครับพี่น้อง เบาะไฟฟ้านะครับเบาะปรับไฟฟ้า เกียร์ออโต้ ดูช่อง A ครับสะอาดมากครับนี่ ช่อง A ครับไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรเลยนี่ สะอาดมากครับนี่ เกียร์ออโต้ เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับลำนี้ อ่ะต่อไปเราดูกระบะหลังกันบ้างครับ ดูกระบะหลังครับนี่ รอยขีดข่วนรอย ยกของใส่ของหนักอะไรไม่มีแล้วนี่ ดูสติกเกอร์ครับดูสติกเกอร์สติกเกอร์ของ ศูนย์อีซูซุยังอยู่นะนี่ออกจากศูนย์มายังอยู่เลยนี่ นี่ครับเป็นไงครับ เดิมไหมครับแบบนี้เรียกเดิมเปล่าครับนี่ กล้องหลังมีครับผม กล้องหลังนะครับนี่ กันชนครับ กันชนของเทครับไม่มีการ รอยชนรอยเบียดอะไรมาสักนิดเลย อ่ะ นี่ครับดูช่วงฝาท้ายครับนี่ เป็นไงครับ เปิด ดูตรงนี้ครับนี่ สวยเนียนใสจริงๆครับนี่ ไฟท้ายเป็นสามขีดนะครับ ก็เหมือนที่ผมเคยบอกลูกค้านะครับก็คือถ้าเป็น ตัว ยู สาม จะเป็นสามขีดอย่างนี้นะครับถ้าเป็นพวก ยู สี่ แล้วมันจะเป็นไหนเนี่ยครับเป็นโค้งเงาเบาอย่างนี้ครับนี่ อ่ะ โอเคนะครับ ดูช่วงล่างกันต่อเลยครับ ยางอะไรไม่เคยเอาลงนะครับ เป็นไงครับ ช่วงล่างใสๆอยู่เลยครับนี่ ยางอะไรไม่เคยเอาลงใช้ครับใช้งานนะครับนี่ สุดจัด ปลัดไม่ได้บอกหรอกผมบอกเอง <laughs> อ่ะ ไปดูห้องเครื่องกันต่อเลย เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคครับผม ห้องเครื่อง นี่ยังไม่ได้ล้างนะครับนี่คือทางเต็นท์ยังไม่ได้ล้างนะครับคือ เอามาจากลูกค้าเนี่ยสภาพไหนสภาพนั้นเลยครับนี่ คือเจ้าของรถแกดูแลดีมากครับนี่ โอ้โหยอมใจแกเลยแกดูดูแลรถยังไงเนี่ย อือหือ ดูครับมีเยิ้มไหม ไม่มีเยิ้มนะครับ มีแต่คนขายอะไรเยิ้มเลยในช่วงนี้พลังใบครับ <laughs> หยอกครับหยอก นี่ครับผม มาร์กตรงทุกจุดครับน็อตไม่มีขยับครับ เอ บี เอส ครับมีครับผม ดูน็อตครับ เคยขยับไหมครับ ไม่เคยขยับนะครับผม นี่ครับผม นี่ครับ รอยมาร์กมีครับผม ยู สาม กรองอยู่ตรงนี้นะครับผมกรองน้ำมันเครื่องแล้วก็ ฝาฝาวาล์วจะเป็นสีมิเนียมนะครับไม่ใช่สีดำเหมือนยูสี่นะ นี่ครับผม เดิมครับเดิมจ๋าเลย แผ่นเพจครับ เหมือนผมเคยบอกครับผม หมุดสีดำแต้มชมพูนะครับ นี่ดูฝั่งนี้ครับโอ้โห ซื้อรถไปได้ใช้บ้างหรือเปล่าครับนี่เจ้าของรถนี่ โอ้แมนซื้อไปจอดบ่พ่อไง <laughs> นี่ครับ เดิมสนิทจริงๆครับ ฝาท้าย สวยใสไร้ที่ติ นี่ครับผม ก็ไฟ daylight นะครับตรงนี้ ยู สาม จะเป็นวงกลมนะครับ ยู สี่ จะเป็นขีดนะครับผม อันนี้เป็น ยู สาม นะครับ อือหือ หล่อมากครับอยากได้รถสวยรถหล่อรถดีคุณภาพดีเยี่ยมต้องมาที่นี่ครับสเก้าจารัญยนต์ครับสาขาอำเภอเมืองกดและอำเภอพลชัยนะครับผมอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม นี่ สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเราได้ครับที่ ศูนย์ เก้า หก เก้า เก้า สอง ห้า สอง หก สาม นะครับหรือว่า ศูนย์ เก้า ห้า หก สี่ หก สี่ สี่ ห้า สอง นะครับผม นี่ครับหล่อจริงครับลำนี้สวยมากครับ บอกแล้วว่าคุณภาพล้วนๆครับเต็นท์เราคัดรถเข้ามาครับ ไม่ได้ซื้อมั่วซั่วนะครับไม่ได้ซื้อแบบพร่ำเพรื่อนะครับเราซื้อมาแต่คุณภาพครับ รถสวยจริงๆครับเราถึงเอาเข้าเต็นท์นะครับไม่สวยไม่เอาเข้าเต็นท์ครับ เดี๋ยวรอลุ้นผลกันนะครับว่าวันนี้ลูกค้าจะมาดูตัวเนี่ยจะจบหรือเปล่านะครับกับเจ้า Highlander ลำนี้นะครับผม ก็ลุ้นนะครับ ให้ลูกค้ามาดูก็ หวังจะจบนะครับหวังจะขาย <laughs> นี่ครับผมเต็นท์เราคุณภาพล้วนๆ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ ฝากติดตามช่อง YouTube เราด้วยนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับช่องเรานะครับ เสี่ยบิ๊กรถบ้านสเก้าจากรันยูนะครับผม วันนี้ก็ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมได้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ